สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับมีปัญหาที่จอดรถกับเพื่อนบ้านทำอย่างไรดี คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมจะมาแก้ปัญหาให้กับทุกๆคน ใครหลายๆคนนะครับที่ซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรหรือไม่ได้จัดสรรก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อนะครับว่าจะต้องมีปัญหาที่จอดรถไม่มากก็น้อยนะครับปัญหาที่จอดรถเนี่ยแก้ไม่ตกสักทีนะครับเนื่องจากคนไทยเนี่ยซื้อรถกันเนี่ยมากกว่าบ้านอีกนะครับบางคนเนี่ยไม่มีบ้านแต่มีรถแล้ว3คันบางคนนี่เช่าบ้านอยู่แต่รถโอ้โหเป็นจำนวนมากเลยนะครับปัญหาเหล่านี้จึงไม่หมดไปสักทีนะครับทีนี้เนี่ยปัญหาเหล่านี้จึงนำมาสู่ปัญหาในการอยู่ร่วมกันนะครับบางคนนะครับซื้อบ้านเดี่ยวหลังใหญ่มีที่จอดรถ3คัน4คันโอเคอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยกำหนดว่าห้ามจอดหน้าบ้านในส่วนนี้ถ้าทุกคนทำตามข้อกำหนดก็ไม่มีปัญหาต้องบอกว่าในแต่ละแบรนด์ของหมู่บ้านเนี่ยก็มีระเบียบข้อบังคับแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ปัญหาที่พบเจอมากที่สุดก็คือบ้านจัดสรรที่เป็นทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยจะมีปัญหาที่จอดรถกันพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยเขาจะมีที่จอดรถ 1-2 คันนะครับซึ่งบางหลังเนี่ยมีรถ3คัน4คันจึงต้องนำมาจอดหน้าบ้านจึงต้องนำมาจอดข้างบ้านหรือพื้นที่สาธารณะของส่วนกลางนะครับตรงนี้เนี่ยก็จึงทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับจึงนำมาสู่การแก้ปัญหานะครับในข้อที่1นะครับผมอยากจะให้พูดกันดีๆถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับเพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกันอีกนานนะครับในการจอดรถเนี่ยถ้าเราได้คุยกับเพื่อนบ้านแล้วทำความเข้าใจกันแล้วผมคิดว่าคงไม่มีปัญหายกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าถ้าผมมีบ้านนะครับแล้วหน้าบ้านผมเนี่ยผมจะต้องจอดรถหน้าบ้านด้วยนะครับแล้วเพื่อนบ้านก็ต้องจอดรถหน้าบ้านด้วยแต่วันที่ผมไปทำงานนะครับผมไม่มีรถจอดอยู่แต่เพื่อนบ้านเอารถมาจอดเอามาขวางทางพอผมกลับบ้านมาเสร็จไม่สามารถเข้าบ้านตัวเองได้นะครับเพราะว่ารถคนอื่นขวางทางอยู่ผมอาจจะบอกว่าพี่ครับจอดรถหน้าบ้านผมได้ไม่เป็นไรนะครับในวันที่ผมไปทำงานตั้งแต่เวลา 8 โมงถึงบ่าย 3 โมงแต่ถ้านอกเวลานั้นผมขออนุญาตให้พี่ขยับรถให้หน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องเอารถมาจอดตรงนี้นะครับเราอาจจะกำหนดเวลากับเพื่อนบ้านนะครับหรืออาจจะมีญาติเพื่อนบ้านมาหาเอาจอดรถได้เลยครับพี่จอดชั่วคราวนะครับแต่ถ้าบางคนนี่ยึดอาณาเขตอาจจะจอดถาวรตรงนี้ก็คุยกันลำบากนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การพูดคุยสุดท้ายก็อยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเพราะต้องอยู่ร่วมกันต่อมาข้อที่2กำหนดข้อตกลงกันในซอยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือไม่จัดสรรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณอยู่ซอยเดียวกันและหน้าบ้านหันชนกันนะครับซึ่งถนนซอยเนี่ยมันเล็กจริงๆบางหมู่บ้านเนี่ยมีขนาดความกว้างของถนนเนี่ยแค่8เมตรซึ่งรถเนี่ยคันหนึ่งก็ประมาณ2เมตรกว่าๆ2เมตรกว่าๆบวก2เมตรกว่าๆก็จะเป็นประมาณ4เมตรกว่าๆซึ่งตรงกลางเนี่ยรถไม่สามารถขับสวนกันได้นะครับต้องให้อีกคันหนึ่งไปก่อนหรือหลบกันยังไงก็หลบกันลำบากนะครับก็ตรงนี้นะครับถ้าบ้านฝั่งนี้กับบ้านฝั่งนี้มีรถหน้าบ้านเหมือนกันจอดหน้าบ้านเหมือนกันในส่วนนี้ก็อาจจะทำให้การเคลื่อนที่ของรถที่จะสัญจรไปมาเนี่ยลำบากตรงนี้คุณอาจจะต้องหาข้อกำหนดตกลงกันนะครับในซอยนะครับผมมีวิธีการแก้ปัญหาให้นะครับยกตัวอย่างเช่น บ้านฝั่งซ้ายและบ้านฝั่งขวานะครับอาจจะมีข้อกำหนดตกลงกันว่า ในซอยชั้นสามารถจอดบ้านฝั่งซ้ายได้อย่างเดียวนะครับฝั่งขวาห้ามจอดแต่ บ้านฝั่งขวาก็สามารถนำรถมาจอดบ้านฝั่งซ้ายได้นะครับก็อยู่ที่การพูดคุยกันสมมุติว่าถ้าคุณมาจอดหน้าบ้านคนอื่นตกลงกันได้ไหมล่ะตกลงกันได้ยกตัวอย่างเช่นไม่เป็นไรลูกบ้านป้าไม่มีรถยนต์บ้านป้ามีแต่มอเตอร์ไซค์ก็จอดหน้าบ้านป้าได้เหมือนกันแต่ในกรณีถ้าคุณตกลงกันไม่ได้ล่ะเช่นยกตัวอย่างเช่นในซอยเดี๋ยวจอดฝั่งซ้ายหมดฝั่งขวาห้ามจอดแล้วฝั่งขวาเขาก็มีรถอยากจอดหน้าบ้านเหมือนกันในส่วนนี้อาจจะต้องเป็นการแก้ปัญหาด้วยวิธีต่อไปก็คือข้อที่3กำหนดข้อตกลงในหมู่บ้านผมบอกนะครับว่าในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมีปัญหามากกว่านอกหมู่บ้านจัดสรรอีกนอกหมู่บ้านจัดสรรบางทีเนี่ยคุยกันได้นะผมว่าคุยกันง่ายกว่าด้วยนะครับแต่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยคือทุกคนอยู่กันด้วยจำนวนมากๆจึงจะต้องมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดถ้าในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยคุณกำหนดนะครับว่าห้ามจอดรถหน้าบ้านเลยสามารถทำได้ในกรณีที่เป็นบ้านเดี่ยวเท่านั้นบ้านเดี่ยวส่วนมากจะสามารถกำหนดได้ว่าคุณห้ามจอดรถตรงถนนสาธารณะหน้าบ้านคุณทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยจะกำหนดข้อตกลงกันยังไงนะครับในส่วนนี้ก็อาจจะมีข้อตกลงที่คณะกรรมการหมู่บ้านได้ร่างขึ้นมากำหนดวาระที่ประชุมโหวตเสียงข้างมากนะครับในการกำหนดข้อตกลงขึ้นมายกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจอดรถหน้าบ้านคุณจะต้องเสียค่าปรับเช่น คุณจอดแช่ไว้เลยค้างไว้เลยโดยที่หมู่บ้านเขาไม่ให้จอดอาจจะมีค่าปรับเช่นรปภไปล็อกล้อนู่นนี่นั่นและก็เสียค่าปรับกันไปในส่วนนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างแบบ รุนแรงผมว่ามันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับแต่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะถ้ามันเป็นทาวน์โฮมล่ะจำเป็นต้องจอดหน้าบ้านจริงๆจะทำยังไง ก็จอดกันไปแต่คุณจะต้องมีพื้นที่นะครับในส่วนของถนนเนี่ยให้รถสามารถสัญจรได้นะครับเผื่อมีเหตุฉุกเฉินเช่นเกิดอัคคีภัยเกิดจะต้องไปรับผู้ป่วยกระทันหันคุณก็ต้องสามารถให้รถเหล่านี้วิ่งสัญจรผ่านไปได้โดยที่ไม่เกิดการกีดขวางนะครับบางหมู่บ้านเขามีรางวีอยู่ข้างๆติดหน้าบ้านคุณก็อาจจะปีนรางวีฝั่งนี้อาจจะปีนรางวีฝั่งนี้เพื่อที่จะทำให้พื้นที่ในการเคลื่อนที่ของรถตรงกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็ทำได้แต่ยังมีปัญหาอีกคุณเชื่อไหมผมไปเจอหมู่บ้านหนึ่งนะครับหูดีมากๆเลยเขาทำไงรู้ไหมเขายอมเอาพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้านเนี่ยออกไปเป็นที่จอดรถที่จอดรถตรงนี้เนี่ยให้เช่า ให้เช่านะครับต้องบอกว่าให้เช่าให้เช่ายังไงเขายอมตัดพื้นที่สีเขียวของหมู่บ้านเนี่ยออกไปบางส่วนนะครับเพื่อทำเป็นที่จอดรถให้เช่าสำหรับลูกบ้านในหมู่บ้านตรงนี้ก็เกิดจากการโหวตการประชุมนะครับจะต้องตั้งประชุมใหญ่อย่างที่ผมพูดขึ้นมาให้ผ่านวาระโหวตเสียงข้างมากว่าจะเอาเจ้าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่จอดรถสำหรับให้เช่าก็ทำได้ข้อดีมีหลายอย่างลดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับลูกบ้านที่มีรถหลายคันก็สามารถไปเช่าจอดได้แต่เขากำหนดนะเช่นคุณเช่าจอดได้บ้านหนึ่งไม่เกิน1คันอันนี้ก็มี ค่าจอดรถก็คิดเป็นรายเดือน เช่น เดือนละ 1,000 บาท เดือนละ 500 บาท นิติบุคคลเนี่ยจะได้รายได้ในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้น ที่จะเอาไปพัฒนาในหมู่บ้าน ที่จะเอาไปปรับปรุงให้หมู่บ้านดูดี ค่าส่วนกลางก็ได้เก็บแล้ว แถมยังได้ที่จอดรถให้เช่าอีก โอ้โห คุ้มสุดคุ้มเลยผมบอกให้วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่แก้ปัญหาที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อที่ 4 เขียนป้ายแปะหน้าบ้าน วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่หน่อมแนมนะครับ แต่มีคนทำแล้วได้ผล แต่ก็ได้ผลที่ไม่ได้ 100% ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยโอเค เขียนป้ายว่าห้ามจอดรถหน้าบ้าน ถ้าเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยคุยกันดีๆ พูดจากันดีๆ ทุกคนรู้กติกาหมด ทุกคนก็ไม่อยากทะเลาะกัน ก็คือต้องอยู่ร่วมกันไปอีกนาน คำพูดนี้สำคัญมากๆต้องอยู่ร่วมกันไปอีกนานนะครับ จึงละเว้นตรงนั้นไว้ ก็คือถ้าเพื่อนบ้านคุณเขียนป้ายไว้แล้วเนี่ยว่ากรุณาอย่าจอดรถขวางหน้าบ้าน คุณก็ควรไม่ไปจอดในมุมมองผมนะ ถ้าคุณไปจอดเหมือนกับคุณสร้างศัตรูงั้นการอยู่ร่วมกันไม่ควรมีศัตรู แต่ในกรณีนอกหมู่บ้านจัดสรรล่ะ เขาไม่รู้ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน มีใครที่ไหนก็ไม่รู้มาจอด ยกตัวอย่างบ้านใกล้ตลาดนะครับ อย่างกรณีขออนุญาตนะครับ ป้าทุบรถบ้านใกล้ตลาดนะครับ มีคนมาซื้อของมาซื้ออะไร ป้าเขียนป้ายใหญ่มากเลยนะ แต่ก็ยังมีคนมาจอดรถหน้าบ้าน ในส่วนนี้ป้าเขาใช้สิทธิ์นะครับ ให้ศาลเนี่ยสั่งคุ้มครองนะ ว่าในกรณีจอดรถหน้าบ้านเนี่ยห้ามจอดเนื่องจากมีกรณีผู้ป่วยจะต้องออกไปแบบฉุกเฉิน ในส่วนนี้ถ้ามีคนมาจอดนะครับ คนนั้นเนี่ยอาจจะต้องเสี่ยงนะครับ รับโทษตามกฎหมายนะครับ ในส่วนนี้ก็สำคัญจริงซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ก็ไม่อยากให้นะครับเกิดการทะเลาะเบาะแว้งต้องขึ้นลงขึ้นศาลหรือต้องมาทุบรถกันนะครับ ที่เป็นคดีความนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ และวิธีการแก้ปัญหาที่ผมได้เรียนรู้ได้พบเจอมา ถ้าใครได้ข้อมูลเหล่านี้นะครับ กรุณาแชร์ต่อด้วยนะครับ ยิ่งแชร์ไปในกลุ่มไลน์หมู่บ้านนะครับ ยิ่งเป็นไอเดียนะครับ ให้กับลูกบ้านทุกๆ คนนะครับในการแก้ปัญหานะครับ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับส.แสงทองการช่างด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ